ไตรมาสนี้นะครับเราได้ทำการเก็บผลสำรวจ ความเห็นจากผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมดิจิทัล 400 คนครับใน 5 รายอุตสาหกรรม ซึ่งก็คืออุตสาหกรรมกลุ่มอุตสาหกรรมฮาร์ดแวร์และ smart device กลุ่มอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์ กลุ่มอุตสาหกรรม digital service กลุ่มอุตสาหกรรม digital content และกลุ่มอุตสาหกรรมโทรคมนาคมครับ โดยในไตรมาสนี้นะครับ ปัจจัยมี 2 ปัจจัยหลักที่ส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของดัชนีอุตสาหกรรมดิจิทัลครับ โดยในปัจจัยบวกนะครับมี 2 ข้อครับ โดย ข้อแรกคือการเมืองในไตรมาสนี้มีเสถียรภาพมากขึ้นครับ จากการจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่อย่างรวดเร็วทำให้มีความต่อเนื่องในการดำเนินการมาตรการทางเศรษฐกิจครับ ส่วนข้อที่ 2 ก็คือจำนวนนักท่องเที่ยวที่มีการขยายตัวอย่างต่อเนื่องในช่วง low season ครับ จากมาตรการในภาครัฐ เช่น มาตรการ ขยายเวลาพำนักให้นักท่องเที่ยว การยกเว้นวีซ่า และมาตรการยกเว้นใบตม.บริเวณชายแดน ซึ่ง ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ท่องเที่ยวครับ ส่วนในปัจจัยลบนะครับมี 3 ข้อครับ ข้อแรกก็คือ การที่การบริโภคภาคเอกชนลดลง เนื่องจากเศรษฐกิจมีการชะลอตัว ทำให้ผู้บริโภคมีการจับจ่ายใช้สอยน้อยลง ซึ่งก็จะส่งผลกระทบ มาที่ข้อที่2นะครับ ก็คืออัตราดอกเบี้ยที่สูงทำให้ธนาคารเนี่ยมีความเข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อ ให้กับผู้ประกอบการขนาดกลางและขนาดย่อมครับ และปัจจัย ข้อสุดท้ายนะครับ ก็คือเหตุการณ์อุทกภัยครับ ที่สร้างความเสียหายในพื้นที่การเกษตรในภาคกลางและภาคเหนือ ซึ่งได้สร้างความกดดันให้กับ กลุ่มผู้บริโภคครับ ในไตรมาสนี้ครับ ดัชนีรวมเนี่ยลดลงมาจาก ไตรมาสที่แล้วมาอยู่ที่ 52 ครับ ลดมาจาก 52.0.4 ซึ่งจะเรียกว่าคงตัวก็ได้ครับ ในส่วนของด้านผลประกอบการนะครับ ในด้านผลประกอบการมีการลดลงมา 0.5 ครับ โดยที่ เป็นสาเหตุมาจากที่ผู้บริโภคลดการ บริโภคการจับจ่ายใช้สอยทำให้ผู้ประกอบการได้รับรายได้น้อยลง ซึ่งสอดคล้องกับด้านของปริมาณการผลิตครับ ก็คือการปริมาณการผลิตเนี่ยเกิดขึ้นมาจากอุปสงค์ภายนอกประเทศเนี่ยลดลง และประเทศคู่ค้าเนี่ยกำลังฟื้นตัวอยู่ทำให้ ปริมาณการผลิต ลดลง และต่อมานะครับก็คือคำสั่งซื้อครับ โดยที่คำสั่งซื้อเนี่ย ลดลง เป็นปัจจัยมาจาก ที่การบริโภคในประเทศลดลงครับ ซึ่งทำให้ทั้ง 3 อย่างนี้ครับสอดคล้องกันพอคำสั่งซื้อเนี่ยมันน้อยลงผู้ประกอบการก็จะได้มี ผลประกอบการหรือรายได้น้อยลง และก็ประกอบกับปริมาณการผลิตที่สอดคล้องกับเศรษฐกิจของภายนอกประเทศที่ชะลอตัวครับ และต่อมานะครับคือการจ้างงานเนี่ยมี ลดลงอย่างมีนัยยะครับคือลดลงมา 1.5 เหลือที่ 51.3 แต่ยังคงมีความเชื่อมั่นนะครับ ซึ่งเป็นเหตุมาจากเศรษฐกิจชะลอตัวครับผู้ประกอบการต้องมีการ คีปพนักงานตัวเองให้เท่าเดิม ให้มันสอดคล้องกับปริมาณการผลิตครับในช่วงไตรมาสนี้ครับ และอย่างที่2ก็คือเป็นสถานการณ์ที่ประเทศไทยเนี่ย ขาดแคลนบุคลากรทางด้านดิจิทัลที่จะมาเติมความต้องการของตลาดแรงงานในอุตสาหกรรมดิจิทัลครับ และต่อมานะครับในส่วนของการลงทุน มีการลดลงเล็กน้อยครับ ซึ่งในช่วงไตรมาสนี้เนี่ยผู้ประกอบการ มี ความจำเป็นที่จะต้องซ่อมแซมบำรุงอุปกรณ์มากกว่าที่จะลงทุน เพื่อเพิ่มปริมาณการผลิตอุปกรณ์ในอุตสาหกรรมดิจิทัลครับ เรื่องดีอย่างหนึ่งก็คือต้นทุนในไตรมาสนี้เนี่ยมีการปรับเพิ่มขึ้นครับจากการแข่งขันค่าเงินบาท ซึ่งทำให้การนำเข้าอุปกรณ์ พวกส่วนประกอบในอุตสาหกรรมดิจิทัลอะไรเนี่ย มีราคาที่ถูกลง แต่ ก็มีข้อเสียอีกอย่างหนึ่งครับก็คือการที่ outsource การ outsource จากประเทศเนี่ยก็จ้างถูกลง ซึ่งทำให้มีการแข่งขันในประเทศเพิ่มขึ้นครับ ใน ส่วนต่อมานะครับในส่วนของดัชนีอุตสาหกรรมความเชื่อมั่นแยกรายอุตสาหกรรมครับ ในส่วนของฮาร์ดแวร์ Smart Device เนี่ยมีการลดลงเล็กน้อยครับโดยที่ เป็นผลมาจากการส่งออกเนี่ยตกลงในไตรมาสนี้ และมีการเข้ามาของพวกอุปกรณ์อัจฉริยะและก็พวกฮาร์ดแวร์จากต่างประเทศที่ราคาถูกกว่าและไม่ได้มาตรฐานทำให้ พวกรายได้ของผู้ประกอบการไทยเนี่ยลดลงในไตรมาสนี้ครับ และต่อมานะครับคือซอฟต์แวร์ครับซอฟต์แวร์มีการลดลงเล็กน้อย ซึ่งเป็นผลมาจากการที่ในช่วงนี้นะครับ Software as a Service จากต่างประเทศหรือผู้ให้บริการคลาวด์เนี่ย บุกเข้ามาในประเทศไทย แล้วก็ทำให้จำนวนเม็ดเงินในประเทศเนี่ยไหลออกไป ซึ่งเป็นเหตุมาจากการที่ การแข่งขันในประเทศเนี่ยผู้ประกอบการยังไม่สามารถที่จะเทียบเท่ากับบริการพวก Software as a Service จากต่างประเทศหรือผู้บริการคลาวด์ที่มีเทคโนโลยีที่ดีกว่าได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยทางรัฐบาลไทยก็ มี ความเห็นว่าควร ในของผู้ประกอบการมีความเห็นว่าควรที่จะเพิ่มความแข็งแรงของ ผู้ประกอบการซอฟต์แวร์ในประเทศไทยครับเพื่อที่สามารถทัดเทียมกับความสามารถของผู้ประกอบการจากต่างประเทศได้ครับ และต่อมาครับในจำนวน ในส่วนของ Digital Service นะครับมีการเพิ่มขึ้นเล็กน้อยครับซึ่ง แสดงถึงนัยยะว่าในส่วนของ Digital Service เนี่ยยังมีความต้องการเติบโตอย่างเรื่อยๆโดยเฉพาะในกลุ่ม EdTech ครับที่ ในกลุ่มตลาดของ กลุ่มตลาดอุตสาหกรรมดิจิทัลเนี่ยมีความต้องการที่ upskill เพิ่มขึ้นการ reskill ซึ่งก็ทำให้เนี่ยผู้ประกอบการในกลุ่ม Digital Service เนี่ยมีการขยายตัวอย่างต่อเนื่องครับ ส่วนในกลุ่ม Digital Content เนี่ยครับมีการลดลงอย่างมีนัยยะครับคือลดลงมา 0.8 ซึ่งเป็นเหตุมาจากการที่ว่า ใน ไตรมาสนี้นะครับการเข้ามาของเทคโนโลยี AI ใช่ไหมครับมันช่วยลดต้นทุนให้บางบริษัทเนี่ยไม่ต้องพึ่งพากลุ่มผู้ประกอบการ digital content ในการผลิตคอนเทนต์การทำพวก pre-production ทำ post production เราสามารถสั่งให้ AI เนี่ย draft งานร่างงานออกมาได้เลยโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาบริการเลยทำให้กลุ่มผู้ประกอบการบางคนเนี่ย ไม่ได้รับรายได้หรือว่ารายได้ลดลง จากงานของส่วนนี้ครับ และในส่วนสุดท้ายครับในส่วนของกลุ่มโทรคมนาคมนะครับ มีค่าคงที่ครับแต่ว่ายังคงไม่เชื่อมั่นนะครับ เนื่องจากกลุ่มของอุตสาหกรรมนี้เนี่ยเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมที่เป็นสัญญาระยะยาวก็คือตลอดปีพวกเน็ตสัญญาณโทรศัพท์อะไรอย่างนี้ ซึ่งก็คือรายได้คงที่ครับแต่อาจจะมีแบบการใช้ ค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงอุปกรณ์อะไรบางอย่าง ซึ่ง ทำให้กลุ่มอุตสาหกรรมนี้ครับมี ความเชื่อมั่นคงที่ และในส่วนสุดท้ายนะครับเป็นข้อเสนอแนะก็คือความคาดหวังจากของผู้ประกอบการต่อภาครัฐครับโดยที่ ข้อหนึ่งคือผู้ประกอบการเนี่ยคาดหวังว่าภาครัฐจะดำเนินนโยบายกระตุ้นการใช้จ่ายครับ เพื่อให้ มี เม็ดเงินเนี่ย หมุนเข้ามาในอุตสาหกรรมนี้และเกิดการลงทุนเกิดการกระตุ้นการพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆและช่วยให้ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถเข้าถึงสินเชื่อได้ง่ายขึ้น ทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถกู้เงินและก็เอามาพัฒนาธุรกิจต่อไปได้ครับ และข้อที่2ครับคือผู้ประกอบการ คาดหวังว่าภาครัฐเนี่ยจะมีความเข้มงวดต่อ พวก แพลตฟอร์มต่างประเทศที่เข้ามาทำธุรกิจในประเทศไทยอย่างไม่เสียโดยไม่เสียภาษีครับ ซึ่งยังบางแพลตฟอร์มนะครับที่ ถ้า จะให้พูดเลยก็คือแบบแพลตฟอร์มพวกการค้าแพลตฟอร์มพวก Marketing e-marketing หรือว่าแพลตฟอร์มที่เป็นบริการต่างประเทศนะครับที่ ไม่ได้เข้ามาจดทะเบียนหรือว่า ไม่ได้เข้ามาเสียภาษีอย่างถูกต้องในประเทศไทยนะครับมัน ทำให้การแข่งขันของความสามารถในการแข่งขันของตลาดในประเทศไทยเนี่ย มันลดลงครับและก็ซึ่งทำให้ผู้ประกอบการไทยเนี่ยสู้ยากประกอบกับการที่ อัตรา ค่าเงินบาทเนี่ยมันแข็งค่าขึ้นทำให้ คนในประเทศเนี่ยสามารถเลือกใช้บริการ ต่างประเทศได้ง่ายขึ้นกว่ามากกว่า ของบริการซอฟต์แวร์อะไรในประเทศหรือว่าแพลตฟอร์มในประเทศครับ ในส่วนของ ที่ในการนโยบายที่ทาง เราสามารถสนับสนุนให้กับผู้ประกอบการ ผู้ของให้กับรัฐบาลได้นะครับ ก็คือการส่งเสริม SME ไทยครับในเวทีโลก โดยที่ เราสามารถทำได้ด้วยการขยายโอกาสทางการตลาดให้ผู้ประกอบการในไทย อย่างเช่นการทำจับ business matching การให้ทุนในการ go inter อย่างของ depa ก็จะมีเป็น international voucher นะครับ ซึ่ง ในส่วนนี้ครับจะช่วยให้ผู้ประกอบการเนี่ย สามารถแบบมีความแข็งแรงมี สามารถสู้กับ ผู้ประกอบการจากต่างประเทศหรือบริษัทใหญ่ๆได้ครับ และในส่วนสุดท้ายครับก็คือการผลักดันมาตรการทางภาษีเพื่อสนับสนุน ผู้ประกอบการครับ โดยที่ทางภาครัฐเนี่ยสามารถช่วยได้ด้วยการออกมาตรการลดหย่อนอย่างมาตรการลดภาษีส่วนบุคคล ลดภาษีนิติบุคคล หรือการใช้ อาจจะออกมาตรการที่สามารถใช้กลุ่มคนที่มีทักษะ ทางดิจิทัลเนี่ย เพื่อ เอามาลดหย่อนภาษีในบริษัทได้ครับ หรือการที่การนำพนักงานเนี่ยไป train เพื่อที่ได้ skill ทางดิจิทัลที่ทางบริษัทต้องการมา โดยทางภาครัฐเนี่ย สามารถทำได้โดยการที่ สนับสนุนให้สามารถ ของบริษัทสามารถบริษัทเนี่ยเข้ามารับสิทธิประโยชน์พวกนี้ได้ครับ และนี่คือเป็น คร่าวๆดัชนีความเชื่อมั่นอุตสาหกรรมในไตรมาสนี้ครับ
ปกติเราเชื่อว่าดัชนีทุกครั้งที่นำเสนอเนี่ยจะทรงตัว แล้วก็จะมีทิศทางที่เพิ่มขึ้นนะครับถ้าเห็นภาพรวมเนี่ยก็จะเห็นว่ามันลงหมดทุกรายการยกเว้นรายการเดียวที่เกี่ยวข้องกับต้นทุน ตอนที่เราไปทำการสำรวจในช่วงไตรมาส 3นะครับเราจะเห็นว่าทุกคนมีความกังวล กับภาวะเศรษฐกิจคือ1นโยบายของรัฐบาลที่จะลงไปกระตุ้นการบริโภคระดับ เขาเรียกว่าประชาชนระดับฐานรากจะเรียกว่า 10,000 โทเก้นก็ได้เงิน 10,000 บาทมันยังไม่ลงนะครับในช่วงนั้น แล้วพอลงไปปุ๊บคนเหล่านั้นไม่ใช่คนที่จะมาใช้ในธุรกิจบริการซอฟต์แวร์ ก็แสดงว่ามาตรการที่จะเกิดขึ้นในการกระตุ้นของผู้ใช้ของคนที่จะถูก transform มันยังไม่เกิดขึ้นนะครับนั่นคือประเด็นที่1เลยทำให้ดัชนีของทุกอุตสาหกรรมมันลดลง2เนี่ยเราดูการแข่งขัน มันเห็นการแข่งขันในโลกการค้าแบบใหม่นะครับการที่มา Cloud plus Service หมายว่า Cloud มันเป็น Infra as a Service แต่มันมีแอปพลิเคชันกับซอฟต์แวร์ plus มาในนั้นด้วยซึ่งมันจะทำให้เขาต้องแข่งขันเพิ่มมากขึ้นอันนี้เขาก็เลยมีดัชนีว่าคนอาจจะเลือกไปใช้การบริโภค จากการใช้ธุรกิจหรือซอฟต์แวร์ข้ามชาติแทนนะครับ แล้วก็เลยมีความกังวลตลอดกลับมาว่าในอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยทั้งหมด5 sub-sector นะครับฮาร์ดแวร์เราอาจจะมีความได้เปรียบในการส่งออกแต่ว่าเพิ่นตลาดโลกมี demand ลดลง มันก็เลยทำให้ภาวะความเชื่อมั่นของธุรกิจฮาร์ดแวร์นั้นมันลดลงต่ำด้วยนะครับ ใน sector ที่ 2 คือซอฟต์แวร์ที่เป็นซอฟต์แวร์เชิงแพ็กเกจหรือ SI ประเทศไทยเราเห็นดัชนีมันค่อนข้างทรงตัวนะแต่ว่าในความกังวลคือถ้าในอนาคตเราเชื่อว่ามันจะมาพร้อม cloud service และจะทำให้ซอฟต์แวร์เหล่านี้ต้องปรับตัวแบบขนาดใหญ่นะครับ ส่วนเรื่อง digital service ที่เรียกว่าสตาร์ทอัพนะครับเรายังเห็นตัวเลขที่ค่อนข้างทรงตัวอยู่ภาวะทรงตัวของสตาร์ทอัพเนี่ยมันบ่งชี้แตกต่างจากทุกครั้งเพราะทุกครั้งเห็นว่าสตาร์ทอัพเนี่ยจะค่อนข้างให้ความเชื่อมั่นว่าจะดีขึ้นจะดีขึ้นทั้งนี้มีความทรงตัวว่าเอ๊ะ สตาร์ทอัพที่จะทรงตัวคือมันจะ เขาเรียกว่าขาดขีดความสามารถในการเข้าถึงตลาด ของทั้งเชิงนโยบายรัฐบาลที่ยังลงไม่มาสนับสนุนภาคของสตาร์ทอัพเท่าที่ควรนะครับ เราที่สุดท้ายเขาขอมาตรการการช่วยเหลือใน 3 กลุ่มแรกเนี่ยเราจะเห็นว่าทำยังไงดีให้เงินงบประมาณภาครัฐในไตรมาส 4 6 7 ซึ่งก็คือช่วงเวลานี้แหละนะครับเร่งรัดให้เกิดการใช้จ่าย อย่างเร่งด่วน เพื่อจะได้กระตุ้นความเชื่อมั่นหรือการใช้จ่ายของภาคผู้ใช้ ซึ่งไม่ใช่ภาคประชาชนฐานรากแล้วแต่เป็นตลาดภาครัฐหรือภาคเอกชนเอาออกมาเพื่อให้เงินเข้ามาหมุนเวียนในอุตสาหกรรม ทั้ง 3 ประเภทนะครับ ส่วนอันที่ 2 นอกจากว่าการกระตุ้นการใช้จ่ายเงินภาครัฐที่กำลังเข้าเริ่มไตรมาสแรกของปีงบประมาณก็คือไตรมาส 4 ของงบประมาณประจำของปีปฏิทินเนี่ยอยากจะให้เปิดตลาดให้กับพวกผู้ประกอบการไทย ในการที่จะเข้าไปสู่ตลาดของภาครัฐด้วยนะครับ อันที่ 2 เราจะเห็นว่ามาตรการที่เกิดขึ้นจาก3 sector หลักที่เป็นกลุ่มซอฟต์แวร์กลุ่มสตาร์ทอัพแล้วก็กลุ่มพวกฮาร์ดแวร์เนี่ยมองเห็นถึงการ ไม่ได้มาตรฐานซึ่งทั้งซอฟต์แวร์และก็ฮาร์ดแวร์ เพราะมันมีการทะลักเข้ามาจากสินค้านอกประเทศ ผ่านมาตรการต่างๆ ก็อยากจะให้มีการรัดกุมในการตรวจขันเรื่องมาตรฐาน แล้วก็เขาเห็นภาพ unfair อันหนึ่งคือเขาจ่ายภาษีในการผลิตแล้วก็จำหน่าย แต่ว่าสินค้าเหล่านั้นที่เอามาใช้ในไทยยังไม่ได้ถูกจ่ายภาษีอย่างเต็มระบบก็อยากให้มีความรัดกุมรอบคอบแล้วก็เข้มงวดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่ก็เป็นตัวเลขโดยสรุปนะครับ ส่วนกลุ่ม telecom ที่เห็นว่าทรงตัวนั้นเป็นภาวะเศรษฐกิจของกลุ่ม telecom อยู่แล้วนะครับที่ยังอยู่ในรายได้สม่ำเสมอ แต่ก็ไม่ได้มีการรายได้เติบโตแบบ rapidly growth นะครับ
จุดที่มันพิเศษของไตรมาสนี้ครับคือคาดการณ์ที่ว่าในกลุ่ม digital content เนี่ยครับมันผู้ประกอบการ
ลดลง
ลดลงในไตรมาสนี้แต่ว่ารู้สึกว่าเหมือนมีการคาดการณ์ที่มากขึ้นนะครับในไตรมาสถัดไป อันนี้เป็นเหตุผลจากมาตรการของการสนับสนุน อุตสาหกรรมเกมของทาง depa ด้วยหรือเปล่าครับ
ความจริงกลุ่มอุตสาหกรรมดิจิทัลคอนเทนต์มีมูลค่าประมาณ 40,000 ล้านนะครับ 40,000 ล้านที่เราลงไปสำรวจเนี่ยกลุ่มแรกเลยคือกลุ่มอุตสาหกรรมเกมกลุ่มอุตสาหกรรมเกมเนี่ยเขามองภาพอย่างนี้ครับว่าจริงๆเขาอยากจะให้เมืองไทยเนี่ยกลายเป็นผู้ส่งออกเกมโอกาสที่ค่าเงินบาทไทยแข็งเนี่ยมันมีขีดความสามารถที่จะทำให้เกมไทยสามารถเข้าไปบุกตลาดก็ถึงได้เสนอแนะว่าควรจะต้องมีจัดทำ business matching มีการทำให้ผู้ประกอบการไทยเข้าไปทำการค้าในเวทีของการค้าขายเกมในตลาดต่างประเทศนะครับ กลุ่มที่ 2 ที่เป็นกลุ่มที่เป็นแอนิเมชัน อันนี้ก็เป็นกลุ่มที่ต้องการทำ production ร่วมกับผู้ค้าต่างประเทศเช่นกันคล้ายๆกับการสร้างหนังแต่มันเป็น seasonal ความเชื่อมั่นอย่างคงที่แต่กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งอาจจะเป็นกลุ่มพวกที่เป็นเขาเรียกการทำแอนิเมชันกับพวก character ไอ้พวกนี้ AI เข้ามาแทรกแซงการทำธุรกิจแหละเห็นบางธุรกิจเล็กๆก็ไม่ได้จ้างทำแล้วนะครับก็จะใช้วิธีการใช้ระบบของ AI ซอฟต์แวร์ต่างๆเข้ามาออกแบบตัวโปสเตอร์หรือการออกแบบเชิง art ต่างๆนะครับ ถ้าถามว่าเกมความจริงก็เป็นโอกาสหนึ่งที่เขาเรียกร้องว่าเอ๊ะจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ผู้ประกอบการไทยควรจะเริ่มไปทำมาค้าขายต่างประเทศ
ทางผอ.เนี่ยคิดเห็นว่าในไตรมาสสุดท้ายของปี 2567 เนี่ยผอ.มองว่า มีเอาเป็นโอกาสแล้วกันแล้วว่า เป็นอุปสรรคของไตรมาสถัดไปเนี่ยผอ.คิดเห็นยังไงครับ
ความจริงตัวเลขหนึ่งของเศรษฐกิจดิจิทัลเนี่ยมันต่างกันกับระบบเศรษฐกิจแบบเดิมแต่มันก็เปลี่ยนสภาพการใช้จ่ายภาคประชาชนบนแพลตฟอร์มนะครับความจริงแล้วเงินที่รัฐบาลใส่ลงมาแสนล้านบาทเนี่ยทำให้การบริโภคภายในประเทศมันสูงขึ้นและการหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจมันจะสูงขึ้น แต่การใช้จ่ายครั้งแรกนั้นมันเป็นของคนกลุ่มเปราะบางผู้สูงอายุผู้พิการต่างๆเงินที่ inject ลงไปตรงส่วนนั้นเนี่ยมันลงไปทำงานบนโลก physical ซะส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นซ่อมแซมบ้านเรือนหรือการที่จะซื้อของจับจ่ายใช้สอยเพื่อการดำรงชีวิตนะครับเงินเลยไม่ได้มากระทบต่อการขับเคลื่อนในระบบแพลตฟอร์มของดิจิทัลนะครับแต่ในไตรมาส 4 ถ้าเกิดหรือปีงบประมาณถัดไปมันมีเงิน inject ลงไป มันน่าจะเป็นการ inject ลงไปที่ทำให้อุตสาหกรรมนี้มันโตในโลกของเศรษฐกิจดิจิทัลได้ด้วยนะครับแต่วันนี้เนี่ยเงินที่ลงไปมันลงไปในเศรษฐกิจฐานรากก่อนนะแล้วก็การหมุนเวียนระบบเศรษฐกิจต้องไปวัดผลเอาอีกทีหนึ่ง ผมเชื่อว่าในภาคอุตสาหกรรมดิจิทัลเองยังไม่เห็นผลกระทบจากส่วนนั้นนะครับ ครับ
ครับ
แล้วก็ส่วนที่เมื่อกี้นักข่าวถามเรื่องของอเมริกัน เดี๋ยวพี่ถามน้องน้องคิดว่าไงบ้างอเมริกัน
ผมก็คิดคล้ายๆผอ.แหละครับว่า ทางอเมริกาและจีนเนี่ยมันจะมีการ แข่งขันการค้าที่ รุนแรงมากขึ้นแล้วมันก็จะส่งผลมากับในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วย ซึ่งมันก็จะเกิดการกีดกันสินค้าการขึ้นกำแพงราคาสินค้าในอเมริกาใช่ไหมครับ แล้วทางจีนเนี่ย ก็จะมี เหตุผลมากขึ้นที่จะแบบ dump ไม่เชิงว่า dump สินค้า แต่ว่าเป็นการ ย้ายเป้าการตลาดเข้ามาในภูมิภาคนี้มากขึ้นครับ
ความจริงเมื่อกี้ต้องนำเรียนว่าตอนช่วงถามไตรมาส 3เนี่ยเราเห็นดัชนีที่ลดลงนอกเหนือจากตัวปัจจัยต่างๆแล้วนะครับ เราเห็นว่าดัชนีลดลงจากความกังวลของภาวะเศรษฐกิจโลกแล้วก็การกังวลในบางเรื่องที่ตอบกลับมาคือ การเปลี่ยนแปลงของประธานาธิบดีทั้งญี่ปุ่นเองที่มีการเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีแล้วก็ทีมสสแล้วก็ทางฝั่งอเมริกันที่จะเลือกตั้งของท่านประธานาธิบดีวันนี้ก็ได้ทราบแล้วนะครับ แต่จริงๆแล้วในฝั่งที่มาเป็นประธานาธิบดีที่ได้คือทรัมป์ก็มีความกังวลว่าถ้าเป็นทรัมป์ตอนนั้นก็บอกว่าการแข่งขันในโลกแพลตฟอร์มหรือดิจิทัลมันจะสูงขึ้น แล้วการค้าระหว่าง2ประเทศยักษ์ใหญ่เนี่ยจะทำให้เมืองไทยต้องวาง positioning ในการแข่งขันให้ดีนะครับปัจจัยที่ตามมาก็คือการเตรียมความพร้อมในสิ่งที่เป็นความเปราะบางของประเทศไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกฎหมายคู่ค้ากฎหมายการค้าหรือแม้แต่เรื่องของการทำการค้าที่เกี่ยวข้องกับการใช้แรงงานหรือแม้แต่สิทธิมนุษยชนที่ใช้สิ่งเหล่านี้จะเป็นข้อกีดกันทางการค้าในอนาคตในการแข่งขัน ที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับรวมถึงกลุ่มอุตสาหกรรมดิจิทัลที่อาจจะมีผลพวงไปกับมันด้วย หรือแม้แต่เรื่องที่2เองเขาก็กังวลว่าเมื่อการแข่งขันมันรุนแรงขึ้นมันจะต้องทำให้ ประเทศนั้นๆที่จะต้องการผลตอบแทนจากการลงทุน ต้องเลือกให้สิทธิประโยชน์หรือเลือกที่จะ ดำเนินการบางอย่างที่จะทำให้มีผลพวงต่อการดำเนินธุรกิจในอุตสาหกรรมเราการวางตัวหรือการทำงานในเชิงนโยบายจึงเป็นเรื่องสำคัญทางการทูตมากๆนะครับนี่คือสิ่งที่เป็นฝั่งฮาร์ดแวร์พูดเข้ามา นอกเหนือจากที่เขาบอกว่าต้องเร่งรัดรัดกุมแล้วก็รอบคอบในการจัดเก็บภาษีแล้วหรือมาตรฐานแล้วอาจจะต้องวางการแก้ไขปัญหาในโลกอนาคตจากการแข่งขันเชิงการค้าทั้งการลงทุนเชิง physical และสิ่งที่จะเกิดขึ้นจากการค้าแบบแพลตฟอร์มด้วยตอนแรกเราสัมภาษณ์สำรวจทุกครั้งเนี่ยดัชนีมันจะดีขึ้นจากการที่รัฐบาลประกาศนโยบายแต่ครั้งนี้เป็นดัชนีที่ลดต่ำมาเพราะอาจจะเป็นช่วงตอนนั้นความชัดเจนอาจจะยังไม่ค่อยมาแล้วพอมาปุ๊บเขาก็รอความชัดเจนนะครับเดี๋ยวต้องลงไตรมาสนี้ว่าจะดีดขึ้นมาหรือเปล่านะขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ